ค่ะแล้วก็มีของสวยๆขายเยอะเลยค่ะ
ตกตกแต่งพร้อมเลยค่ะ
เออ
เข้าสู่แบบบรรยากาศเดือนแห่งความรักสุดๆ
ค่ะ ใช่ไหมไปถึงปุ๊บก็คือถ่ายรูปได้เลยถ้าเสื้อผ้าไม่เข้าทำยังไงคะ
ซื้อใหม่เลยค่ะ ที่นี่มีขายครบทุกแบบเลย
เกรซทำดีมากค่ะ
ครบทุกไซส์ด้วย
ไปถึงปุ๊บถ้าเสื้อผ้าไม่เข้ากับธีมนะคะไปเลยค่ะชั้นหนึ่งถึงชั้นสี่มีขายให้หมดครบจบที่เดียวเลยนะเออนะคะแล้ววันนี้เนี่ยสำหรับแฟนคลับน้องๆทั้งสี่ท่านนะคะใครที่มาแล้วถ่ายรูปที่จุดเช็คอินนะคะติดแฮชแท็กเรียบร้อยวันนี้จะได้รับของรางวัลสุดพิเศษจากเราทั้งสี่คนด้วยเออซึ่งก็ยังไม่บอกนะว่าเป็นอะไร นะคะเอาล่ะเดี๋ยว ขออนุญาตให้พูดถึงซีรีส์ก่อนก็แล้วกันนะคะว่า สำหรับซีรีส์ Mate The Series ตอนนี้ผลการตอบรับเป็นยังไงบ้างเอาทีละ
ดีมาก
ให้เขาตอบจ้า
แปดรอบแล้วค่ะดูเนี่ย
เป็นยังไงคะ เป็นยังไงคะเพื่อน
ผลตอบรับค่อนข้างดีมาก ใช่ค่ะทั้งในไทยแล้วก็ต่างประเทศเลย
ชอบมาก
ๆ ใช่ค่ะ มีแฟนๆ ทักทายเราตลอดเลยเวลาไปไหนหรือทำงานที่ไหนนะคะ แล้วก็ feedback ดีมากๆเลยค่ะ
ค่ะ อ่าโอ้สังเกตได้จากตรงนี้นะคะชั้นสี่ก็คืออัดแน่นไปด้วย เอฟ ซี
ใช่แล้ว
Mate The Series เลยนะคะหลังหลังจากที่แบบซีรีส์ได้ปล่อยตัวออกไปเนี่ยเป็นยังไงบ้างตั้งแต่แบบเริ่มเปิดตัวเลยไหมเห็นว่าเปิดตัวมาตั้งแต่ปล่อย teaser ตอนช่วงปลายปีที่แล้ว
ด้วยความที่ช่วงที่เราเปิดตัวนะคะ มีซีรีส์มากมาย จนทำให้พวกเราไม่คาดหวังเลยว่า ทุกคนจะชอบซีรีส์เรื่องนี้ขนาดนี้ ทุกคนจะรักซีรีส์เรื่องนี้ขนาดนี้
ชอบที่สุดชอบที่สุด
เพราะว่าพอเริ่มแบบมีทุกคนเข้ามาแบบมาให้กำลังใจเรามา มาแบบเป็นแฟนคลับเราอะไรเงี้ย ตกใจค่ะ
เล่นดีมาก
ใช่
แต่ต้องยอมรับว่าเออได้รับผลการตอบรับที่ดีมากๆเลยนะคะแล้วก็น้องๆแต่ละคนน่ารักมากๆเลยจริงไหมคะ จริง ออร่าคือแบบอยู่มุมนู้นก็คือยังเห็นเลยอะอยู่ข้างๆเวทีคือทนไม่ไหวสตาร์ไม่ถึงกับต้องเต้นตามเลยนะ <laughs> คือมันฟินนะคะมันคล้อยตามนะเอาล่ะเนื่องจากช่วงเดือนแห่งความรักในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะแล้วก็ใกล้เข้าสู่วันวาเลนไทน์ในวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์นะคะสี่สาวมีการเตรียมตัวหรือว่าเตรียมของขวัญให้คนที่เรารักบ้างหรือยังมียัง มีไหมมีใครมีแล้วบ้าง
ตอนนี้ยังไม่มีเลยค่ะ ว่าจะมาขอไอเดียจากแฟน
เออข้างล่างว่าไงคะมีไอเดียไหม
ๆอัน
จบแล้ว
อันนี้ยากแล้ว
จบแล้วนะคะจบเลยนะคะก็เออ อยากถามคือ คู่นี้จิ้นคู่นี้เนาะคู่นู้นจิ้นคู่นู้นนะคืออยากถาม ในช่วงเวลาที่เรามีโอกาสได้เออเขาเรียกว่าอะไรใช้เวลาในช่วงการแสดงซีรีส์อะไรเงี้ยค่ะมันก็จะมีเวลาด้วยกันเยอะเนาะ พอจะแบบรู้ถึงความชอบหรือสไตล์หรืออะไรเงี้ยกันบ้างแบบมากน้อยแค่ไหนหรือยัง
รู้ค่ะ
พอรู้ใช่ไหมอ่ะให้ตอบว่าปกติแล้วโอเอเนี่ยเป็นคนชอบแต่งตัวแนวไหน
ทุกคนก็รู้โอเอต้องเซ็กซี่
เออ จริงหรือเปล่า จริง อ่ะแล้วโอเอตอบกลับมาบ้างเกรซปกติแล้วเป็นคนแต่งตัวสไตล์ไหนคะ
เขาจะชอบแต่งแบบว่า รองเท้าบูทค่ะ เสื้อจะเป็นแบบยังไงก็ได้ แล้วแต่วันที่เขาอยากจะใส่แต่ว่าจะต้องมีกระโปรง
อ่า อ่า
กระโปรงสั้นบ้าง กระโปรงยาวบ้างเขาจะแต่งแบบไม่เหมือนกันสักวันค่ะ แต่ว่าต้องมีรองเท้าบูท
เออ fashionista
ใช่ สุดๆค่ะ
ยังไงต้องมีบูท
ยังไงต้องมีบูท
ชุดนอนสัก
เหงื่อเหงื่อเหงื่อแตกแค่ไหนก็ใส่บูทค่ะ
จริงเหรอ
ใช่
คือชุดข้างบนเป็นชุดอยู่บ้านแต่ข้างล่างคือต้องบูทเท่านั้น
เสื้อชุดนอน
สุดยอด
รองเท้าบูท
เออ สุดยอดแต่ถ้าเป็น
เดินตลาดก็ใส่บูท
บูทเลย มีบูทกี่คู่อะขอถามหน่อย
เยอะมาก
นับไม่ได้เลยใช่ไหม
ประมาณสามสิบ
โอ้โหฮะโอ้โหฮะอยู่ข้างล่างสามสิบเยอะมากเลยนะคุณคะเราที่มีรองเท้าทั้งหมดนะคะรองเท้าแตะรองเท้าผ้าใบรองเท้าทำงานรวมกันนะคะมีไม่ถึงสิบคู่เลยค่ะเขามีบูทอย่างเดียวประมาณสามสิบอะเออ ไปช็อปข้างล่างเลยนะ ข้างล่างมีรองเท้านะสู้ๆนะคะ
สู้สู้ค่ะ
เอ้าอันนี้มาแนวแบบขาดบูทไม่ได้ อันนี้เป็นแนวแบบเซ็กซี่ เอ้าปุยฝ้ายลองบอกว่าป๊อปปี้เป็นสไตล์ไหน การแต่งตัวค่ะ หันหันไปมองสังเกตก่อน วันนี้ใช่แนวใช่แนวที่แต่งปกติไหม
ไม่ปกติค่ะ
ไม่ปกติแล้วปกติเป็นยังไงคะ
เขาจะเป็นสายชิลๆค่ะ
อ่า
ส่วนใหญ่ที่ที่แบบว่าหนูอาจจะชอบนัดเขาไปคาเฟ่ส่วนใหญ่ที่หนูเห็นก็จะเป็นกางเกงยีน
อ่า
เสื้อแบบจะเป็นเสื้อกล้าม
อ่า
แนวนี้มากกว่าที่หนูเห็น
เป็นยีนแบบหลักๆเลย ปกติ match กับอะไรคะกางเกงยีน
ก็ที่จริง match กับทุกอย่างเลยค่ะ เป็นคนชอบใส่ยีนมาก คือยีนที่บ้านเยอะมากๆ
กี่ตัวคะ
น่าจะเกินห้าสิบค่ะ
คุณคะ
เยอะมาก
รวยจัง
คุณคะกางเกงยีนกางเกงยีนของพวกเราที่มีรวมๆทั้งหมดแล้วนะคะนับมาตั้งแต่สมัยมัธยม
แบบเยอะมาก
มีกี่ตัวกันคะ
ๆใครที่กางเกงยีนน้อยซื้อที่นี่ได้นะคะ
เนี่ยเราอะ เออรู้ยังไปซื้อเดี๋ยวนี้เลยนะคะเอามาฝั่งปุยฝ้ายบ้างป๊อปปี้บอกสิว่าปกติแล้วปุยฝ้ายแต่งสไตล์ไหนคะ
ที่จริงเขาเป็นคนเปลี่ยนสไตล์ไปเรื่อยๆค่ะ
อ่า
แบบว่าช่วงนี้จะแบบว่าเท่บ้างหวานบ้างสาวบ้างเซ็กซี่บ้าง คือเขาจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆเลยตามช่วง
ไปเรื่อยๆเลย
แต่ช่วงนี้รู้สึกว่าจะมีความติดหวานนิดนึง
อ่าวันนี้หวานไหมคะ
หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบเลยดูจากหน้าแล้วก็ชุดเดรสวันนี้ที่ใส่นะคะ ทุกคนสวยหวานน่ารักมากๆเลย เอาล่ะอีกหนึ่งอย่างที่อยากจะถามเลยปกติแล้วถนัดงาน ดี ไอ วาย ไหมคะ
โอ้โหฝีมือการประดิษฐ์นั้น
ทำไม ทำไมเงียบ ดี ไอ วาย อะใครถนัดคิดว่าตัวเองถนัดบ้างมีไหมไม่เลยเหรอ
เดี๋ยวดูผลงานเอาละกันนะคะ
เดี๋ยวดูผลงานเพราะว่ากิจกรรมที่เราจะนำมาให้ทั้งสี่สาวได้ทำกันนั้นเป็นกิจกรรม ดี ไอ วาย ค่ะนี่นะคะซึ่งเราจะมาตกแต่งเสื้อ blazer กันในธีมของ Ultimate Love ค่ะซึ่งหลังจากที่ทำกิจกรรม ดี ไอ วาย เป็นที่เรียบร้อยแล้วสี่สาวค่ะเดี๋ยวเราจะแบ่งออกเป็นสองทีมนะคะเป็นทีมของ เกรซ แล้วก็โอเอนะคะแล้วก็ป๊อปปี้กับปุยฝ้ายอีกหนึ่งทีมนะคะช่วยกันตกแต่งแล้วเดี๋ยวหลังจากที่ทำเสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะมาอธิบายกันว่าเราได้ inspiration ในการตกแต่งเสื้อเนี่ยเป็นเอ่อมาจากอะไรโอเคไหมพร้อมไหมความไม่เคย ดี ไอ วาย มาก่อนวันนี้ต้องทำเป็นแล้วนะโอเคปะเดี๋ยวขออนุญาตดิฉันจะลงไปด้านล่างเวทีนะคะมีตัวเลือกมาให้เลือกด้วยนะคะขออนุญาตลงไปข้างล่างก่อนอ่านี่เลยค่ะนี่เลยเรามีสินค้านะคะที่อยู่ในกรุงทองพลาซ่ามาให้เลือกนะคะสี่สาวคะ สี่สาวมองมาทางนี้นะคะแล้วก็ช่วยเลือกนิดนึงว่าเอ่ออยากจะใช้ blazer ตัวไหนเอาไป ดี ไอ วาย ด้านบน เอ่อน้องเกรซน้องโอเอนะคะแล้วก็น้องป๊อปปี้น้องปุยฝ้ายพี่จะบอกว่าพี่มีเวลาให้หนูทำเนี่ยสิบ วินาที เธออย่าทำร้ายฉันนะ <laughs> ใจเย็นๆมีเวลาให้ทั้งหมดสิบนาทีในการ ดี ไอ วาย เพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องใช้ความร่วมมือแล้วก็สามัคคีกันนะคะ ตัวแรกเอาล่ะสี่สาวดูก่อนนะคะเรามี blazer ทั้งหมดเจ็ดตัวนะคะตัวแรกนะคะเป็น blazer สีขาวนะคะตัวนี้เป็นร้านจากร้านหญิงใหญ่นะคะก็จะออกเอ่อ oversize หรือว่า plus size นิดนึงนะคะถัดมาจะเป็นเอ่อเอ่อเป็น blazer ที่มี detail นะคะเล็กๆน้อยๆนะคะเป็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไรเกือบเป็นลายเหมือนลายตารางเล็กๆนะคะตัวนี้ออกสีชมพูนิดนึงเป็นจากร้านใบบุญนะคะตัวถัดมาไอ้เริ่มปรึกษากันแล้วนะฝั่งโน้นฝั่งนี้ปรึกษาได้นะว่าเราจะเอาตัวไหนนะคะถัดมาเป็นร้านธนิดานะคะตัวนี้ blazer จะมีความทางการขึ้นมานิดนึงนะคะเป็นสีชมพูผ้าก็จะมีความมันเล็กน้อยนะคะถัดมาร้านธนิดาอีกเช่นเดียวกันแต่ว่าสีสันก็จะสดใสขึ้นมานะคะแต่ทั้งหมดทั้งมวลแล้วเป็น oversize หมดเลยนะอยากได้ตัวไหนเดี๋ยวให้จิ้มเลยปรึกษากันได้นะคะอันนี้จะต่างกันนิดนึงนะคะอันนี้จะออกสีออกชมพูแบบม่วง detail ผ้าไม่เหมือนกัน อ่ะชมพูแป๋นเลยจะ